สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Monster เรื่องราวของสองแม่ลูกคู่หนึ่ง ได้เดินทางเพื่อที่จะข้ามไปอีกเมือง แต่ระหว่างการเดินทางนั้น รถก็ดันเสียหลักทำให้พวกเธอต้องติดอยู่กลางป่า แล้วมีอะไรบางอย่างที่กำลังจ้องมองพวกเธอจากความมืด เปิดเรื่องมาลิซซี่กำลังเก็บขวดเบียร์ที่แม่ของเธอได้กินทิ้งไว้ แล้วก็ได้เดินไปปลุกแม่ของเธอให้ตื่น แม่ของเธอชื่อว่าเคที่ เคที่ได้บอกว่าโอเคโอเค แม่จะตื่นแล้ว ลิซซี่ก็ได้ไปนั่งรอแม่เธอที่โซฟา แต่ว่าแม่ของเธอนั้นก็ดันหลับไปอีกรอบ และเวลาก็ได้ผ่านไป เคที่ได้เดินออกมาจากห้อง แล้วได้บอกว่าดูเหมือนว่าแม่จะหลับไปอีกรอบ แม่ขอโทษ ลิซซี่ก็ได้บอกว่าระหว่างการเดินทางแม่ห้ามสูบบุหรี่ในรถนะ แม่ของเธอก็ได้รับปากดูเหมือนว่าเคที่จะเป็นแม่ที่ไม่เอาไหนเลยครับสองแม่ลูกก็ได้ออกเดินทางไป ในจังหวะที่กำลังเดินทางนั้น ลิซซี่ก็ได้กดตัวของตุ๊กตา แล้วเสียงเพลงจากตุ๊กตานั้นก็ได้ดังออกมา เคที่เธอได้บอกกับลูกว่านี่มันเลยวัยแล้วนะ แล้วทั้งสองคนก็ได้แวะไปเติมน้ำมันกัน เคที่ได้เดินไปสูบบุหรี่ แล้วได้ให้นาฬิกาข้อมือกับลูกไว้ ลิซซี่ได้บอกกับแม่ว่านาฬิกาเรือนนี้มันเป็นของคุณยายไม่ใช่เหรอ แม่เอามาให้หนูทำไม เคที่ได้ตอบกลับมาว่าพ่อลูกจะไม่กลับมาหาแม่อีก เหมือนว่าลิซซี่ต้องเดินทางไปอยู่กับพ่อหรือที่ไหนสักที่ พอเคที่สูบบุหรี่หมดก็ได้หยิบบุหรี่ตัวใหม่มาสูบต่อ ทำให้เรารู้เลยครับว่าเคที่เธอเป็นคนติดบุหรี่เอามากๆ หนังก็ได้ย้อนอดีตมาสองแม่ลูกกำลังทะเลาะกัน โดยเคที่ได้บอกลูกของเธอว่าขึ้นรถได้แล้ว แต่ลูกของเธอกลับไม่ยอมที่จะขึ้นรถเลย แล้วได้บอกว่าหนูไม่อยากให้แม่ไปงานโรงเรียนของหนู แต่เคที่ก็ยืนยันคำเดิมว่าจะไปดูลูกตัวเอง แสดงที่งานโรงเรียน แต่ลิซซี่กลับไม่ยอมให้แม่ตัวเองไปเลย แล้วได้บอกว่าหนูเกลียดแม่ เพราะว่าอายที่แม่ตัวเองติดเหล้าติดบุหรี่ แม่ของเธอก็ได้บอกว่าถ้าไม่อยากให้แม่ไป งั้นก็เดินไปเองก็แล้วกัน แม่ของเธอก็ได้ขับรถออกไปทันที ทิ้งให้ลิซซี่ต้องเดินไปโรงเรียนเอง ดูเหมือนว่าลิซซี่จะเกลียดแม่ตัวเองมากๆ ตัดมาที่ปัจจุบันทั้งสองคนได้ขับรถต่อจนตะวันตกดิน แล้วได้แวะข้างทางเพื่อที่จะลงไปสูบบุหรี่ลิซซี่ได้บอกว่าหนูโทรหาพ่อแล้ว พ่อบอกว่าจะรอหนู หนูอยากนอนที่บ้านพ่อ แล้วได้บอกอีกว่าแม่เหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยก็แวะนอนที่ไหนก่อนก็ได้ เพราะเธอต้องใช้เวลาขับรถข้ามเมืองเป็นวันเลยครับ แม่ของเธอก็ยืนยันคำเดิมว่าจะขับรถต่อ และแล้วฝนก็ตก ทั้งสองคนก็เลยเดินทางกันต่อ พอขับรถมาได้สักพัก แม่ของเธอก็ได้บอกว่าสูบบุหรี่ในรถได้ไหม เพราะว่าเธอไม่สามารถลงไปสูบข้างล่างได้ เพราะว่าฝนมันตกอยู่ ลูกของเธอก็ได้บอกว่าถ้าจะสูบงั้นก็เปิดหน้าต่างรถสิ พอขับรถมาได้สักพักจู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้ มาพุ่งชนใส่รถอย่างแรงทำให้รถเสียหลักแล้วไปชนกับหมาป่าที่อยู่กลางถนนทำให้เคที่ได้บาดเจ็บเป็นอย่างมาก พอทั้งสองคนตั้งสติได้ ก็พบว่ารถของพวกเธอก็สตาร์ทไม่ติดแล้ว แถมระบบไฟในรถก็ดันดับอีก เคที่ก็ได้ใช้ให้ลูกตัวเองโทรไปหารถพยาบาลทันที ลูกของเธอได้บอกว่าอีกสักพักเดี๋ยวรถพยาบาลกับรถลากก็จะมา ในจังหวะที่กำลังนั่งรอรถพยาบาลอยู่นั้นลิซซี่ก็ได้มองไปที่ศพหมา แล้วได้ถามแม่ของเธอว่าแม่ว่ามันตายหรือยัง แม่ของเธอก็ได้ตอบกลับมาว่ามันคงตายไปแล้วแหละ เพราะมันไม่ยอมขยับตัวเลย ดูเหมือนว่าทั้งสองคน จะยังไม่รู้ตัวว่ามีตัวอะไรมาชนรถ เคที่ได้บอกว่าเดี๋ยวแม่จะลงไปดูสักหน่อย แต่ประตูฝั่งเคที่กลับเปิดไม่ออก ก็เลยได้บอกลูกของเธอว่าเปิดประตูฝั่งลูกให้หน่อย ลิซซี่ก็กล้าๆกลัวๆแต่ก็ได้ลงไป แล้วทั้งสองคนก็ได้เดินไปดูศพหมา แต่กลับพบว่าบนตัวของหมานั้นมันดันมีรอยที่โดนกัดมาก่อนแล้ว แล้วก็ได้มีฟันของสัตว์อะไรสักอย่าง ติดมาที่ตัวของหมาป่า แม่ของเธอได้บอกว่ามันไม่ใช่ฟันของสัตว์ธรรมดาแล้วเพราะดูจากรอยแผลและฟันที่ติดมาจากตัวของหมาป่านั้น มันใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นสัตว์ป่า ทั้งสองคนก็ได้รีบขึ้นมาที่รถทันที เพื่อที่จะรอรถพยาบาล ในจังหวะที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ในรถนั้น หนังก็ได้ฉายออกมานอกตัวรถ มีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเธอสองคนอยู่ในป่า แล้วฝนก็ดันตกมาอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีรถลากขี่มาที่เกิดเหตุพอดี คนขับรถลากชื่อว่าเจสซี่นะครับ เจสซี่ได้ลงมาบอกว่าเดี๋ยวขนสัมภาระขึ้นมาไว้ที่รถผมก่อน เดี๋ยวรถพยาบาลจะมาอีกไม่ช้า เพราะถนนเส้นนี้มันเสีย เคที่ก็ได้เล่าว่าเราได้ขับรถชนหมาป่าด้วย แต่จู่ๆพอลิซซี่หันไป หมาป่าที่พวกเธอได้ชนนั้นก็ดันหายไปจากถนนซะแล้วทำให้ลิซซี่ได้สงสัยเอามากๆ แม่ของเธอได้บอกว่ามันคงจะคลานไปตายในป่าแล้วแหละ เพราะสองข้างทางมันมีแต่ป่าไม้ เจสซี่คนขับรถลากก็ได้มาดูสภาพรถ แต่มันไม่สามารถที่จะลากไปได้ เพราะว่าเขารถมันได้หักไปครึ่งหนึ่งทำให้เจสซี่ต้องซ่อมรถเพื่อที่จะให้มันลากไปได้ก่อน เคที่กับลูกก็จะไปนั่งรอในรถตัวเองก่อน แล้วปล่อยให้เจสซี่ซ่อมรถไป พอเจสซี่ซ่อมรถไปได้สักพักระบบไฟในรถก็กลับมาใช้การได้อีกครั้ง เคที่กำลังหาโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรไปหาพ่อของลิซซี่ แต่โทรศัพท์มันดันอยู่ในรถลากของเจสซี่ ก็ตอนที่ย้ายสัมภาระนั่นแหละครับ แล้วก็ได้ใช้ให้ลูกของเธอไปเอาโทรศัพท์ให้หน่อย พอลูกของเธอได้ลงรถไปแล้วเปิดประตูรถลาก แต่มันดันล็อกไว้อยู่ ลิซซี่ได้บอกว่าคุณคะขอกุญแจหน่อย หนูจะเอาโทรศัพท์ที่กระเป๋า แต่เจสซี่ไม่ว่างที่จะเอาให้ เพราะกำลังอยู่ใต้ท้องรถ แล้วได้บอกอีกว่าขึ้นไปรอในรถก่อน เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จจะเอาให้ แล้วลิซซี่ก็ได้ขึ้นรถไป ตัดมาที่เจสซี่กำลังอยู่ใต้ท้องรถนั้น ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ออกมาจากป่า เลยได้เอาไฟฉายไปส่องดู ตัดมาที่สองแม่ลูก เคที่ เธอได้ตะโกนบอกเจสซี่ว่าช่วยเรียกมือหน่อย แต่ก็ไม่มีการตอบรับเลย ทั้งสองคน ทั้งเรียกทั้งบีบแตรรถ แต่ทว่าเจสซี่ไม่ยอมตอบเลย หนังก็ได้ฉายออกมาใต้ท้องรถ เจสซี่ก็ได้หายตัวไปแล้ว แม่ของเธอได้บอกว่าเดี๋ยวแม่จะลงไปดูสักหน่อย แต่ก็ถูกห้ามด้วยลูกของเธอ เคที่ก็ยืนยันคำเดิมว่าจะลงไปดู พอเธอลงรถไปดู ก็พบว่าเขาได้หายตัวไปแล้ว จู่ๆก็มีแขนของเจสซี่ที่เต็มไปด้วยเลือดลอยมาติดกับหน้ารถทำให้ทั้งสองคนได้ตกใจเอามากๆ เคที่ก็รีบขึ้นรถไปทันที แล้วได้ไปปลอบลูกของเธอ ทั้งสองคนก็ได้เห็นเจสซี่ได้คลานตะเกียกตะกายมาที่ถนนด้วยความเจ็บปวด สองแม่ลูกที่ได้เห็นเจสซี่แบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะลงไปช่วยเหลือ ไฟหน้ารถของเธอก็ได้ส่องไปยังเจสซี่ ก็ได้เห็นมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังของเขา แล้วตัวประหลาดนั้นก็ได้หายตัวไปอีกครั้ง เจสซี่ได้คลานมาเปิดประตูรถของตัวเองทันที ทันใดนั้นตัวประหลาดก็ได้ดึงเจสซี่หายตัวไปในป่า สองแม่ลูกที่นั่งดูอยู่ในรถก็ได้แต่ฟังเสียงเจสซี่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ลูกของเธอได้หวาดกลัวเอามากๆ แต่ก็ถูกปลอบด้วยแม่ของเธอ จู่ๆลิซซี่ก็ได้ทำเสียงเพลงดังออกมาจากตุ๊กตา แม่ของเธอก็ได้โอบตุ๊กตาไว้จนเสียงมันเงียบลง ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็ได้กระชากตัวเคที่ผ่านหน้าต่างลงไปจากรถ แล้วได้กัดกินตัวเธอ แต่โชคยังดี รถพยาบาลได้มาพอดีทำให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าก็ได้รีบปฐมพยาบาลทันที ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนก็ได้ลงไปสำรวจรอบๆ เคที่กับลูกของเธอ ได้บอกว่ารีบออกรถไป มันมีสัตว์ประหลาด แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะไม่มีใครเชื่อเลย แล้วได้บอกพวกเธอสองคนให้ใจเย็นเอาไว้ ลิซซี่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งหายตัวไปไหน พอเธอพูดไม่ทันขาดคำก็ได้มีศพของเจ้าหน้าที่อีกคนลอยมาติดหน้ารถ สัตว์ประหลาดได้จัดการพวกพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เคที่ด้วยความที่เป็นแม่ก็ได้รีบสตาร์ทรถพยาบาลทันที ทั้งสองคนได้ดีใจเป็นอย่างมากที่พวกเธอได้รอดแล้ว แต่จู่ๆสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้พุ่งชนรถพยาบาลจนพลิกคว่ำทั้งสองคนได้บาดเจ็บเป็นอย่างมาก ลิซซี่ก็หัวแตก ส่วนแม่ของเธอก็ได้สลบไป ลิซซี่ได้ปลุกแม่ตัวเองจนตื่น แล้วแม่ของเธอก็รีบลุกมาปลอบขวัญลูกตัวเองทันที เคที่ก็ได้คลานไปหยิบวิทยุสื่อสารมา แล้วได้วอไปหาตำรวจหรือเจ้าหน้าที่คนอื่นให้มาช่วย แต่กลับเป็นว่าวิทยุสื่อสารก็ดันเสีย ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดได้โผล่หัวออกมาที่หน้ารถ เคที่ได้ตกใจเอามากๆ เลยเอาไฟฉายไปส่องที่หน้าของมัน แล้วสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่าทำให้เคที่ได้รู้ทันทีเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันกลัวแสงไฟเอามากๆ แม่ของเธอก็ได้หยิบค้อนที่อยู่ในรถมาให้ลูกตัวเองป้องกันตัวเอาไว้ แล้วแม่ของเธอได้เอาผ้าเพื่อมัดกับแท่งไม้ แล้วได้เอาแอลกอฮอล์มาจุดไฟไว้ เคที่ได้บอกลูกของเธอว่าเดี๋ยวแม่จะออกไปล่อมันให้ ในจังหวะนั้นให้เธอรีบวิ่งหนีไปซะ ลิซซี่ได้ห้ามแม่ของตัวเองไว้ และจะไม่ยอมให้แม่ของเธอออกไปอีกครั้ง ผู้ที่เป็นแม่ก็ได้บอกว่าถ้าแม่ไม่ตายวันนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานแม่ก็จะตายอยู่ดีทำให้เรารู้เลยครับว่าเคที่เป็นมะเร็งหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวอีกไม่นานเธอก็จะต้องตายแล้ว เคที่ก็ได้เดินออกจากรถไป แล้วได้เข้าไปในป่า เพื่อที่จะล่อมันให้ตามเข้ามา แล้วได้ตะโกนบอกลูกของเธอว่า ถ้าแม่ดับไฟที่ถืออยู่ ก็ให้ลูกรีบวิ่งหนีไปซะ ลูกของเธอได้ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แล้วเคที่ก็ได้ดับไฟในมือลงทำให้รอบๆตัวของเธอตกอยู่ในความมืด ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็ได้เข้ามาจู่โจมเธอทันที สัตว์ประหลาดได้กัดกินตัวเธอทำให้ทั้งตัวอาบไปด้วยเลือด แต่กลับเป็นว่าลิซซี่ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนลิซซี่ได้เห็นแม่ตัวเองที่ถูกทำร้าย ก็ได้รวบรวมความกล้า รีบหยิบค้อนมาวิ่งไปช่วยแม่เธอทันที เธอได้เอาค้อนกระหน่ำตีไปที่หัวของสัตว์ประหลาดตัวนั้นทำให้มันตกใจแล้วได้วิ่งหนีไปอีกครั้งลิซซี่ได้เข้าไปดูอาการแม่ของเธอ แต่กลับเป็นว่าแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ตัวเธอนั้นได้เสียใจเอามากๆ ที่ได้เห็นแม่ของเธอตายไปต่อหน้าต่อตา ลิซซี่ได้เดินกลับมาที่รถพยาบาล แล้วได้เอาไฟแช็กของแม่มาจุดเล่นเพื่อที่จะรอความตาย แล้วลิซซี่ก็ได้คิดอะไรออกว่าจะจัดการกับมันยังไง ตัวเธอนั้นได้หยิบกระป๋องสเปรย์กับไฟแช็กขึ้นมา แล้วเธอก็ได้กดตัวของตุ๊กตา เพื่อให้มันมีเสียงเพลงออกมา ลิซซี่ก็ได้รีบเข้าไปซ่อนตัวในหีบเหล็กในรถพยาบาล แล้วก็เป็นอย่างที่เธอคิดสัตว์ประหลาดได้เดินตามเสียงของตุ๊กตามา แล้วได้เข้ามาในรถ ลิซซี่ได้ใช้จังหวะนั้นที่กำลังแอบอยู่ วิ่งออกไปจากรถพยาบาล พอมันได้ตามเธอมา ลิซซี่ได้จุดไฟแช็กแล้วพ่นสเปรย์ไป ทำให้สเปรย์ที่พ่นออกมาไม่ต่างอะไรกับเครื่องพ่นไฟทำให้ไฟที่ออกมาจากสเปรย์นั้นได้พุ่งไปเผาสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด แล้วได้นอนแน่นิ่งไป ลิซซี่ได้เดินไปดูว่ามันตายหรือยัง แต่กลับเป็นว่ามันได้กระตุกตัวขึ้นมาอีกครั้ง ลิซซี่ได้รีบหยิบค้อนมา แล้วกระหน่ำฟาดไปที่หัวของสัตว์ประหลาดตัวนั้นจนตาย แล้วฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นมาทำให้เธอนึกถึงวันเก่าๆ แม่ของเธอได้บอกว่าถ้าหนูโตไปหนูจะต้องเป็นคนดีกว่าแม่แน่ๆ แล้วลิซซี่ได้เดินออกจากป่ามาเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วหนังก็ตัดจบไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์ The Monster หนังก็ไม่ได้บอกอะไรเลยครับว่าสัตว์ร้ายตัวนี้มาหลุดออกมาจากไหน เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แนวเอเลี่ยนหรือสัตว์ประหลาดนะครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับสัตว์ร้ายที่ผู้คนยังค้นพบไม่เจอ แล้วแอบซ่อนอยู่ในป่ามากกว่าครับ แล้วที่แม่ของเธอได้พาเธอเดินทางข้ามเมืองนั้น น่าจะพาลูกตัวเองไปหาญาติหรือพ่อของลิซซี่เลี้ยงดูแทนครับเพราะมีตอนนึงแม่ของเธอได้บอกว่าถ้าแม่ไม่ตายวันนี้เดี๋ยวอีกไม่นานแม่ก็จะตายอยู่ดี ผมว่าแม่ของลิซซี่น่าจะเป็นมะเร็งครับ เพราะเธอเป็นคนติดเหล้าติดบุหรี่เอามากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดตามผมก็สามารถติดตามได้ที่ IG ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ